ดูนะครับบรรยากาศ หมดครึ่งแรกนะครับโอ้หนองแสงสู้ๆสุดยอดเลยทีมวันนี้ ใครเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยเจ๊หรือเปล่าเนี่ย โอ้นี่ยายก็มาครับโอ้มาเชียร์ลูกหลานนะครับโอ้สุดยอดเลยวันนี้เตะแน่นมาก มีแต่ตัวเต็งทั้งนะครับ นะสู้ๆไปฮะต่อไปนัดลุ้นรอบสองนะฮะเอ้ยไม่ใช่ ลุ้นครึ่งหลังนะครับ
สองตัวนี้ก็เล่นใช่ไหม
โอเคนะครับสู้ๆกันไปครับ
ในครึ่งเวลาแรก
นี่นะเนี่ยครึ่งหลังนะฮะกำลังจะเริ่มครึ่งหลังนะครับ
0-0
โอ้ยนักกีฬานี่กินไอติมอีกเว้ย
โอ้หา
โอ้ยดิ
ไป
ไอ้จะแข่งจะกินดิเว้ย
ไป
คืออะไรนะครับเต็มที่นะครับเต็มที่เลย นี่นะ สามัคคีเทคทีมนะฮะ นี่ เอาเฮ้ยสู้เอ้ย